รีบตรวจสอบเป๋าตังด่วนก่อนวันที่ 20 ตุลาคม 68 แนะขั้นตอนการตรวจสอบภายใน 1 นาที สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าคนละครึ่งจะปล่อยให้เรากดรับสิทธิ์วันที่ 20 ตุลาคม 68 คือวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคนที่สมัครแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ เราจะไม่สามารถกดรับสิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือไม่รู้ว่าเรายืนยันตัวตนหรือยัง วิธีการตรวจสอบก็ง่าย ๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านล่างขวามือสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเห็นสถานะการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นตัวอักษรสีเขียว เขียนคำว่า ยืนยันตัวตนแล้ว นั่นก็หมายความว่านะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รอกดรับสิทธิ์คนละครึ่งในวันพรุ่งนี้วันที่ 20 นะครับ แต่ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ รอยืนยันตัวตนเพิ่มเติมตัวหนังสือสีส้มๆนะครับ ท่านต้องรีบนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ตู้สีเทาๆนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ สำหรับวิธีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่ตู้ ATM นะครับ ให้เรานะครับไปที่ตู้ ATM ตามตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าตู้แล้วนะครับ ให้กดคำว่า ยืนยันตัวตน อ่านข้อความหน้าจอนะครับ แล้วกดรับทราบและรับรอง อ่านความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะครับ กดปุ่มยินยอมได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเสียบบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปในช่องเสียบบัตรนะครับ ห้ามเสียบบัตรประชาชนเข้าไปในช่อง ATM นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ ระบบจะให้เรารอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอมันก็จะขึ้นแจ้งว่านะครับ ธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่านะครับ เราได้ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ให้เรารับบัตรคืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารอกดรับสิทธิ์คนละครึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ 20 ตุลาคม 68 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ ให้รีบดำเนินการโดยด่วนนะครับ ตอนนี้นะครับมีผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยเป็นจำนวนมากนะครับ แนะนำนะครับให้ท่านนะครับหาช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ไปยืนยันตัวตนนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเสียเวลาต่อแถวนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ